กรรมดีกรรมชั่วเกิดจากอะไรครับอาจารย์
คือดีและชั่วนี่มันเกิดจากสังคมเขาให้ค่าขึ้นมาธรรมชาติไม่ได้ให้ค่าว่าในดีนี่ชั่วเพราะงั้นมาตรฐานการวัดทางธรรมชาติมันไม่มีแต่มันมีมาจากการที่สังคมเขาเขายึดมั่นถือมั่นว่าทำอย่างนี้เขาเรียกว่าดี นะครับทำอย่างนี้ไม่เรียกว่าดีทำอย่างนี้เรียกว่าไม่ดี นี่เข้าใจไหมฮะ
แต่คนก็ยังให้ค่าว่าคนนี้ดีคนนี้ชั่วนะครับอาจารย์
งั้นดีหรือไม่ดีเกิดจากสังคมก็ให้ค่าไม่ใช่มันเป็นเป็นสิ่งที่เราเป็น อันนั้นถ้าเรายึดแต่ความดีสังคมไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเราไปทำชั่วคือสังคมเขาไม่ให้ค่าสังคมก็เดือดร้อนเราก็เดือดร้อน
ความดีความชั่วเนี่ยอาจารย์จะให้นิยามอย่างไรครับ
ความดีความชั่วเนี่ยมันเป็นศีลของชาวบ้านทั้งหลาย นะครับภิกษุไม่ควรเข้าไปเสพซ้อง
ทำไมภิกษุไม่ควรเสพซองครับ
ไม่งั้นภิกษุก็บวชมาต้องเป็นคนดีสิครับ
อ้าวภิกษุบวชมาต้องเป็นคนดีสิครับ
ข้ามามองเห็นเออกูไม่ได้บวชมาเพื่อเป็นคนดี หรือว่าบวชมาเพื่อให้ได้ดังใจ ให้ได้ดังใจมึงอย่างเงี้ย
บวชมาเพื่ออะไรครับอาจารย์
ข้าต้องการมารู้ความจริงแสวงหาโมกขธรรมซึ่งมันไม่มีในตำราไง มันไม่มีในบทเรียนงั้นเราต้องหาด้วยตัวเอง
ไม่เป็นอัตตาเหรอครับ
ก็ต้องเอาสิ่งที่เราเจอเนี่ยไปเทียบเคียงกับตำราเทียบเคียงกับ พระไตรปิฎกเทียบเคียงกับครูบาอาจารย์หรือศาสดาที่เขาให้ร่องมาเออเราไปเทียบเคียงอ๋อมันเออตัวเดียวกันนี่ตัวเดียวกันนี่ตัวเดียวกันเราก็จะไม่ออกนอกร่อง
ตกลงดีกับชั่วเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไรครับอาจารย์
แกเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับ ถ้าหากว่าคนอื่นเขาให้ค่าแกเป็นคนเลว
อืม
ตอนแกทำดียังไงก็ไอ้คนเลว
ครับ
ถ้าแกเนี่ย โดนให้ค่าว่าแกเป็นคนดีแกทำเหี้ยอะไรแต่
แล้วเนี่ย ก็ดี
ก็คนดี
อืม
งั้นดีเลวมันไม่ใช่ว่าต้องอยู่ฝั่งนี้ดีฝั่งนี้เลวนะมันเป็นทั้งพระเจ้าเป็นทั้งซาตานอยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เอางี้ครับอาจารย์ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆหน่อยครับ
โอ้แม่น้ำเนี่ยคนฝั่งเนี้ยหาปลาได้คาบเลยปลาเขื่อนนี้เป็นพระเจ้าให้อาหารแต่ฝั่งโน้นมีคนจมน้ำตายเขื่อนคือใครไอ้ฆาตกร
อืม
ไม่เอาเขื่อนไว้ทำไม
ครับ
นะครับวิทย์อ้อยหมด
ครับ
เกี่ยวอะไรกับเขื่อนไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวเกี่ยวอะไรกับน้ำไม่เกี่ยวเกี่ยวกับการที่คนให้ค่าเนี่ยธรรมะอย่างนี้นะครับทำไมเราไม่เอาไปไปเตือนใจเราอะ
ครับผม
มันเทียบเคียงได้ทุกเรื่องนะทำไมค่ายังเทียบเคียงออกมาได้นะฮะ